ครับสวัสดีครับ
คุณวิทยาสวัสดิ์โรจน์ค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ
ยังยังจัดฉากไม่เรียบร้อยเลยครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ยังจัดฉากไม่เรียบร้อย ค่ะสวัสดีคุณเจ้านายเจ้าคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบรรเย็นนะคะ
โอ้วันนี้วันนี้เรื่องแบบผมว่าหลายท่านอยากรู้นะ ว่า Airflow Box ว่า
เสียง
Airflow Box เนี่ย คนเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
เสียงคุณลูกค้า
ใช่ครับ
วันนี้เป็นตอนที่สามสิบเจ็ดค่ะคุณวิทยา
โอ้สุดยอดสุดยอด
เป็นรายการ เอ เอฟ บี Duo Talk นะคะ
ครับ
ประจำวันพฤหัสที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเป็นตอนที่สามสิบเจ็ดแล้ววันนี้เราให้ชื่อตอนว่าแอบมีลูกหัวใจก่อน
ครับ เสียงจากลูกค้านะฮะเสียงจากลูกค้า
เสียงคุณลูกค้า
ครับ
เสียงคุณลูกค้านะคะ
เราจะเห็นว่า
สวัสดีนะคะคุณปิติชาบำเรอพงศ์อ๋อน้องชายน้องชาย
สวัสดีคุณเต่าคุณอิทธิพรคุณ
จักรพงศ์
วาย เอส ทู คุณคนต้นยางทองนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านสวัสดีอาจารย์ไก่นะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะค่ะ
ผมวิทยาสวัสดิ์โรจน์นะครับเจ้าของสิทธิบัตร Airflow Box นะครับแล้วก็อาจารย์ไก่ครับ
ค่ะ อาจารย์ไก่ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ไก่รองศาสตราจารย์ดร Piyachat Patcharanuchat นะคะอาจารย์ไก่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
เช่นเคยวันนี้วันพฤหัสที่
ที่หนึ่งสิงหาค่ะ
หนึ่งสิงหาคมนะครับ
ค่ะ ก็จะเจอเราทุกวันจันทร์และวันพฤหัสสองทุ่มประมาณสองทุ่มนะคะก็จริงๆอ่ะเราเป็นเราเป็นรายการไลฟ์สดผ่านช่องทาง
นะฮะ อ่าสองทุ่ม สองทุ่มครับ
TikTok นี้ค่ะ
ครับ
ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อประหยัดพลังงาน
ครับ
แล้วก็อิฐประหยัดพลังงาน Airflow Box ด้วย
ครับ
นะคะก็จะพบกับคุณวิทยาสวัสดิ์โรจน์นะคะซึ่งเป็นท่านเจ้าของสิทธิบัตรของอิฐประหยัดพลังงานตัวนี้นะคะแล้วก็เจอกับอาจารย์ไก่นะคะ
ครับ ครับ
นะคะ
หัวข้อวันนี้ คนก็บอกโอ้ยคุณก็ต้องมาพูดเรื่องดีอ่ะ
โอ้
เออคุณก็ต้องมาพูดในด้านดีๆอ่ะของอิฐ
ใช่
Airflow Box อ่ะเนี่ย
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมตามสไตล์ของเราเราจะต้องให้ข้อมูลทั้งสองด้าน
เรา ตลอดเวลาตลอดเวลาสามสิบกว่าตอนเนี่ยนะมีล้มลุกคลุกคลานมายังไงนะ มันมันเหยยังไงมันไม่ดียังไงอ่ะ
เออยังไง เออเออเออ
เราบอกมาตลอดเลยนะ
มันมันมันเป็นอิฐเพอร์เจอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราบอกมาตลอดนะเราบอกมาตลอดแล้วก็
มัน ค่ะ
เออ เราก็ที่เราบอกเพราะเพราะเราไม่ได้นิ่งเฉยไงฮะ นะเราเราปรับปรุงตลอดเราแก้ไขตลอด
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องห่วงยังไงก็จะต้องมีข้อมูลทั้งสองด้านเพราะว่าอันนี้เราถือเป็นเป็นเหมือนเอ่อสัจจะในการนำเสนอข้อมูลของเราเลยถูกไหมคะคุณวิทยา
นะ ด้วย ใช่ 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 ใช่
ค่ะ
นะหนึ่งพูด
ค่ะ
พูดความจริงไม่ว่าเรื่องดีเรื่องเสีย
ค่ะค่ะ
สองไม่พูดโจมตีคู่แข่งนะที่ไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ เราให้ข้อมูลจากผลการทดสอบข้อมูลจาก
เออ
ที่ไปติดตามในพื้นที่ข้อมูลเชิงประจักษ์ต่างๆจริงๆ
ใช่ใช่ไลฟ์ อืม
ในหัวข้อวันนี้เสียงจากคุณลูกค้าเนี่ยคุณวิทยาจะมีข้อมูลมากกว่าฉันกัน เพราะคุณวิทยาได้ได้เจอได้เจอลูกค้าเยอะหลากหลาย
ผม ผม ผมว่าผมไปทุกที่เลยนะ ที่เขาซื้ออิฐ Air Flow Box ไม่ว่าซื้อสิบก้อนร้อยก้อน
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะผมไปมาทุกที่ฮะไปมาทุกที่
อย่างภาพภาพที่อยู่ด้านหลัง background คุณวิทยาเนี่ยที่ไหนฮะไซต์งานที่ไหนฮะ
นี่ที่ชะอำฮะ
ที่ชะอำ
ที่ชะอำนะนี่คือ
โครงการของคุณธนวัฒน์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พีนาเคิลใช่ไหมคะเป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่เลยนะคะของที่ชะอำ
นะโครงการพินเคิล ใช่ ใช่ครับแล้วก็ผมไปคุยกับเนี่ยคนทำงานคนก่ออิฐนะ บางครั้งก็แอบไปคุยตอนที่เอ่อเจ้านายเขาไม่อยู่ นะอ่า
<laughs> ไปคุยกับช่างผู้ก่อจริงเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่คือถ้าคลิปเนี้ยถ้าใครไปดูคลิปนี้จริงๆอะนะ
ค่ะค่ะ
คลิปเนี้ยช่างแอบกระซิบผมหลายเรื่อง นะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังค่อยๆเล่าให้ฟัง นะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเค
ส่วนส่วนภาพ background ข้างหลังของอาจารย์ไก่ อันนี้เร็วๆนี้เองนะคะเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองนะคะ
อ๋ออาจารย์ไก่นี่ อ๋อ อ๋อ งาน
ก็เป็นภาพของที่ลานอิฐของที่โรงงานขอนแก่นค่ะอันนี้เราส่งเราส่งกับ
อ๋อส่งของ อ่า
ลูกค้าเจ้าใหญ่ที่อุดรค่ะ
ครับ ครับครับ
คุณพอลคุณพอลเดอะฟาส
อ่าคุณพอเดอะฟาส
คุณพอลเดอะฟาสเข้ามาฟังเราบ่อยๆที่ไลฟ์สดเราค่ะ
นะ โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะก็
ทีนี้
ไปรอบนี้ก็สิบพาเลทค่ะ
อ่าเราอ่ะเขาเรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยเป็นค่อยไปถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
มี ผืนดินบนทะเลทรายอ่ะที่มันไม่มีบ่อน้ำไม่มีต้นไม้เนี่ย เราค่อยๆเออค่อยๆขุดบ่อให้มันกักน้ำให้มันค่อยชุ่มชื้นก็มีหญ้าขึ้นต้นหนึ่ง
พูดขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาด เออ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 
นะ ในเมื่อในเมื่อไปเร็วไม่ได้ก็ก็ไปมันอย่างนี้แหละ
แล้ว เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันคาดหวังว่าสักวันมันจะเป็นโอเอซิสใช่ไหม
นะไปมันอย่างนี้แหละ อ่าใช่
กลางทะเลทราย นะคะ
ใช่อ่ะ
ก็เริ่มมองเห็นแล้วนะคุณวิทยาอุ้ยขอบพระคุณค่ะโอ้คุณน้องน้องสิงห์ชัยเข้ามาเคาะหน้าจอให้ขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่าค่ะก็ทุกท่านที่เข้ามานะคะก็แค่เคาะหน้าจอก็จะช่วยให้กำลังใจพวกเรานะคะแล้วก็เปิดการมองเห็นหรือว่าจะแชร์จะแชร์ตรงมุมข้างล่างขวาก็ได้ค่ะแชร์ไลฟ์ไปนะคะ
นะ ครับ วันนี้วันนี้จะได้ดูว่า Air โฟร์ Box กว่าจะมาเป็น Air โฟร์ Box อ่ะไป หกคล้มอ่าหกคเมนตีลังกาที่ไหนมาบ้าง นะที่ที่บ้านลูกค้าที่ไหนมาบ้างผมไล่ไล่ตั้งแต่หลังแรกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมจำได้ไม่ลืมเลือน
อ่าอ่าอ่า อ่าเริ่มเลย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 
จำได้ไม่ลืมเลือนลูกค้า Air โฟร์ Box หลังแรกเราเนี่ยเป็นลูกค้าคุณผู้หญิง อยู่ที่ระยอง
อยู่ที่ระยอง
อยู่ที่ระยองฮะ
รู้จักช่องทางไหนเออนี่อยากจะทราบรู้จักช่องทาง
เอ่อน่าจะเป็น TikTok นี่แหละครับน่าจะเป็น TikTok นี่แหละฮะ
เพราะว่าเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียหลัก
ใช่ที่เรา
ของ Air Flow Box
เพิ่งเริ่มเริ่มหัดเล่นกันเลยนะ
อืมอืม
แล้วก็ติดต่อมาเขาหลังจากติดต่อมาเสร็จเขาก็เข้ามาที่โรงงานระยอง
เอาค่ะค่ะ
มาดูตัวเครื่องจักรมาดูอิฐมาดูเราก็อธิบายทางข้อมูลทางเทคนิคอะไรให้
ค่ะค่ะ
ดูดูเหมือนเอ่อ คุณลูกค้าก็ไม่ค่อยแบบ อินเท่าไหร่นะ แต่ว่าเรา
อ่า
เออตอนตอนฟังมาที่โรงงานอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
ดูลักษณะการถามเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาเป็นคนเหมือนเป็นนักนวัตกรอยู่ในใจลึก
แสดงว่าต้องศึกษามาก่อน
ๆอ่าใช่เขาเขาเป็นคนชอบทำอะไรที่แนวประหยัดพลังงาน นะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าตกลงซื้อซื้อเราไปซื้อเราไป เอ่อประมาณกี่ก้อนนะพันก้อนเองนะ
โอ้ พันก้อน
เออประมาณพันก้อนเอง
ก็เหมือนเหมือนต่อเติมบ้านนี้หรือเปล่าคะ
อะคืออย่างนี้ฮะ แกเหมือนว่า แกมีบ้านอยู่ในสวน
ค่ะค่ะ
แล้วก็เหมือน กลับมาจากต่างประเทศเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาปรับปรุงบ้าน
อ๋อ
หลังหนึ่ง
อ๋อทำเป็นที่พักบ้านในสวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มาทำเป็นบ้านเลยในสวนเลยนะครับ
เออ เออบ้านพักเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ในสวนเลยบ้านหลังเล็กทีนี้ นี่เป็นบ้านหลังแรกเลยแล้วก็พอนั่นเสร็จแกก็สนใจเรายังไม่มีรถขนส่งเลยขนใส่ปิกอัพกันไปอ่ะ
อืม
นะ อ่า
<laughs> เอาไปส่งให้ลูกค้าเนี่ย
ใช่ครับขนใส่ปิกอัพ
ก็หลายรอบเลยสิคะหลายรอบเลย
ขนขึ้นขนลงกันทีละก้อนอย่างเงี้ย
เออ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 
ขนใส่ปิกอัพอ่ะ
เพราะว่าเต็มปิกอัพคันหนึ่งก็ประมาณโอ้สองร้อยนี่ก็เต็มที่แล้วนะ
ใช่ใช่ไปเที่ยวไปหลายเที่ยวเลย
อืม โอ้หลายเที่ยวเลย
ใช่ตอนนั้นดีใจมากได้ออเดอร์แรก
<laughs>
ดีใจมากได้ออเดอร์แรกจะกี่ร้อยก้อนกี่สิบก้อนเนี่ยเราดีใจหมดนะ
ค่ะค่ะ
ก็เราเอาอิฐไปส่งให้เขากว่าเขาจะก่อนี่อีกสามเดือนอ่ะถามทุกอาทิตย์เลยจะก่อเมื่อไหร่จะก่อเมื่อไหร่
อยากตามไปดูเดาว่า
ใช่คือเป็นห่วงว่า จะไปบอกช่างว่าจะก่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะ
เออจะก่อได้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราเป็นห่วงอย่างนั้นคือบ้าเห่อะบ้าเห่อะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
<laughs> ลูกค้าแรกด้วยเนี่ย
ลูกค้าแรกด้วยนะ สรุปว่าพอถึงเวลาก่อปุ๊บเราไปไม่ทันนะ
ก่อไปแล้ว
อ่ะเริ่มก่อเริ่มก่อไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะ
อืม
ก็เอ่ออิฐรุ่นนั้นเนี่ยอิฐรุ่นแรกมาจากเครื่องรุ่นสี่
เครื่องรุ่นที่สี่ที่อาจจะมีปัญหาตรงตรงที่ขาหน่อยนึงใช่ไหมคะ
รุ่นที่สี่ ใช่ตรงเข้าริมเนี่ย
ตัวล็อก เอ่อขาเข้าลิ่ม
เขาเรียกว่า tolerance เนี่ยหรือระยะห่างเนี่ยน้อยมากเลยถ้าคือถ้าอิฐเนี่ยมันมันบิดนิดนึงแค่ส่วนของครึ่งมิลไม่ถึงครึ่งมิลเนี่ยมันจะสวมยากแล้ว
ที่คุณวิทยาบอกว่าต้องส่งค้อนหลังๆมาต้องส่งค้อนยางไปด้วยใช่ไหม
ใช่ ดูคลิปแรกๆผมอะผมบอกเวลาติดตั้งนะครับเวลาสวมแล้วต้องใช้ค้อนยางตอก นะ เออ นะอันเนี้ยคือเราก็ยังเปิดตัวไปได้นะมานั่งย้อนนึกไปนะแบบเออเราก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยทีนี้ ก็สรุปว่าก็ก่อแล้วก็สวยงามดีใช้ได้ดีนะครับหลังแรกนะเอ่อ
อืม มีปัญหาเรื่องที่อากาศออกไหมคะใส่ปูนตรงจุด ไหนยังไง
ไม่ไม่มีครับคือบังเอิญผนังด้านเนี้ยเขาเป็นผนังที่ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ มีมีหน้าต่างอยู่ชุดเดียว นะมีหน้าต่างชุดเดียวแล้วก็ช่างก็ไปไปถึงช่วงที่ช่างเขาทำเอ็นพอดี
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นะทำเอ็นพอดีเราก็ไปทันพอดีที่จะบอกเขาว่าให้ระบายรูแล้วก็ต่อไปทีนี้
ค่ะ
เดิมอ่ะอาคารนี้เขาเป็น เป็นเหมือนศาลาไม่มีผนัง
อ๋ออ๋อคือมีหลังคาอยู่แล้วมีเสามีพื้นอยู่แล้ว
ไม่มีผนัง ใช่ ใช่เขาก็เลือกเอาด้านที่มันโดนแดดเนี่ยใช้ของเราเลย
อืม ค่ะค่ะ
นะใช้ของเราเลยก็ ถือว่าอันนี้ก็เป็นงานแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จแบบ
ค่ะ
ได้ห้าเต็มสิบ ว่า ว่าคนซื้อแล้วเอาไปใช้จริงแต่ว่า
ยังดี ยังยังดีพอได้คะแนนบ้าง
ใช่แต่ช่างบ่น
บ่นว่า
ช่างบ่นว่าก่อยาก
ช่างบ่นว่าก่อยาก
ใช่ อ่าอันนี้ผมบอกเลยนะเนี่ยผมก็จะบอกนะ
ช่างไม่ช่างไม่คุ้น
ช่างไม่คุ้นช่างบ่นว่าก่อยากแล้วก็ต้องต้องมาคอยตอกให้มันเข้าอย่างเงี้ยมันก็เลยยากนะครับก็เลยอันเนี้ยเป็นเหตุแรกเลยที่เราเริ่มมาคิดกันว่า
เดาว่าช่างไม่ อืม
เราจะต้องทำอะไรสักอย่างในไม่ว่าต้องหาเหตุให้เจอว่า เราจะปรับปรุงที่เครื่องจักรหรือเราจะปรับปรุงที่ tolerance
อืม
นะก็จากเหตุการณ์นี้ครั้งแรกเลยเนี่ยเราก็ตัดสินใจแก้สองอย่างเลยคือปรับที่ทั้งเครื่องจักรแล้วก็ tolerance คือดีไซน์ของโมลนะฮะ
ตัวโมใช่ไหมคะตัวตัวตัวแบบตัวแบบ
อ่าใช่ ใช่
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นอ่าบ้านส่วนตัวนะหลัง
ค่ะ
หลังเล็กๆอีกที่หนึ่งที่ชลบุรี
ค่ะ
โอ้ไม่เล็กนะหลังนี้ไม่เล็กนะ
ค่ะ
หลังนี้ก็ไม่เล็กหลังนี้หลังหลังใหญ่มากหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกนะ
ค่ะ
ที่ใช้อิฐ Air Flow Block ทั้งหลังเลย มีอยู่ในคลิปนึง
อ๋อ เออเออเออ
มีอยู่ในคลิปนึงเลยฮะในในคลิปของเราอ่ะชื่อคุณหนุ่มนะ
ค่ะค่ะ
นะก็
ค่ะ
เราส่งให้แกไปล็อตแรกแต่กว่าแกจะสร้างก็ทิ้งไว้หกเดือนนะแกรอสร้างรออะไร
อืมค่ะ
พอหกเดือนเราก็ไปดูโอ้โหทำทำสวยมากครับที่นี่สวยมาก ก็ไปหลายรอบนะอันนี้ก็เจอปัญหาเช่นเดียว
อันอันนี้ก็ยังเป็นจากเครื่องรุ่นสี่อยู่ใช่ไหมคะ
จากเครื่องรุ่นสี่ครับนะจากเครื่องรุ่นสี่ก็รุ่นสี่ทั้งหมดเลยครับยกเว้นตั้งแต่
ค่ะ เพราะช่วงแรกๆเนาะช่วงแรก
ได้ตั้งแต่เดือน เดือน
ๆปลายปีที่แล้วไหม
เม อ๋อมันมีสองเฟส ไอ้เฟสเนี้ยไอ้เฟสที่บ้านหลังแรกกับบ้านหลังที่สองที่ใช้ตอกเนี่ย
ค่ะ
รวมถึง รวมถึงโครงการที่ชะอำด้วย
เออเออเออ
นะ พอถึงโครงการชะอำปุ๊บเนี่ย ช่างบอกว่าผนังดีมากแต่ว่าก่อยากต้องใช้ค้อนตอกเหมือนกันเป๊ะเลยเราตัดสินใจ ตัดสินใจ ตอนนั้นเราปรับปรุงเครื่องจักรนะ
อืมค่ะค่ะ
ปรุงเครื่องจักรนะปรับปรุงเครื่องจักรให้เวลามันพูดง่ายเวลาสไลด์ออกมาเนี่ย
อืม
ไม่ให้เกิดการเบียดที่ตีนอิฐ
อืมอืม
นะอันนี้เราปรับปรุงเครื่องจักรหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มดีขึ้นก็เริ่มดีขึ้นนะล็อตต่อไป
ก็คือสวมง่ายขึ้นก้อนต่อก้อน
ใช่เริ่มสวมง่ายขึ้นสวมง่ายขึ้น
เวลา เวลาสวมจะตรงตรงที่เป็นลิ่ม
ใช่ใช่แต่ทีนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องจักรนี้มีประเด็นต่อไปอีก เราพบปัญหานี้ที่ชะอำ
อืม
มีอิฐบางก้อนเนี่ยสั้นยาวไม่เท่ากันคือต่างกันประมาณ
อ๋อ
เออต่างกันประมาณสามมิลสี่มิลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อค่ะคือมัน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 ไม่ได้มาตรฐาน
นะ ใช่เราเราค้นพบคือต้องเรียนตรงว่าการผลิต อิฐ Air Flow Block เนี่ย เราไม่ได้จ้างบริษัทผู้ผลิตที่ไหนเลยณเวลานั้นเนาะ
หมายถึงว่าเครื่องจักรใช่ไหม
เครื่องจักรใช่เครื่องจักรเพราะ
เครื่องจักรเพราะว่าต้องออกแบบเองใหม่หมดเลย
เพราะ ใช่ทุกรายเนี่ยบอกว่าผลิตไม่ได้นะเราจึงต้องวิจัยทำวิจัยเครื่องจักรเอง นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยเสียงลูกค้า ทั้งบ้านเดี่ยวอะไรต่างๆรวมทั้งโครงการเนี่ยอย่างเดียวที่เกิดขึ้นก็คือมันก่อยาก
อืม
มันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดที่สวมพลักพลักพลักไป
อืมอืมอืมก็คือปัญหาตรงที่ไอ้
นะ
tolerance ตรงตรงที่เอ่อตีนอิฐต่อกับหัวลิ่ม
ลิ่มเสียบ ใช่หัวลิ่มเสียบ
ตำแหน่งเอง
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้โน้ตฮาวการใช้ปูนกาว
แล้วใช้ปูนอะไรฮะปูนก่อเลยฮะ
อ่ะก็ใช้ใช้ปูนกาวเนี่ยฮะโน้ตฮาวการใช้ปูนกาวคือเครื่องมือที่ใช้ตอนนั้นเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรา
ใช่
เสนอให้ใช้กระบอกซิลิโคน
กระบอกซิลิโคนเพราะว่าเห็นอยู่ในในคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
แม้เราจะใช้กระบอกกระบอกซิลิโคนแล้วเนี่ยกระบอกซิลิโคนแล้วมันบีบเนี่ยมันเป็น stroke
อืม
บีบเนี่ยเป็น stroke ดันปื๊ดปื๊ดมันไม่ต่อเนื่อง
อืม
บางครั้งอากาศมันมีพออากาศมีไม่พอมันก็จะออกพุดพุดบางทีก็ต่อเนื่องบ้างไม่ต่อเนื่องบ้างมันก็เลยไม่สวยแล้วช้า
เออเออเออ ค่ะค่ะ
นะเนี่ยผมเล่ามาเรื่อยๆถึงตรงนี้ปุ๊บมาถึงจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนนะแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ผลเมื่อก่อเสร็จแล้วเนี่ยผลลัพธ์ดีมากเรื่องประหยัดพลังงานนะเรื่องความแข็งแรงนะ
อ๋อแปลว่าแสดงว่าเอ่อลูกค้าทุกท่านที่ซื้ออีกไปเนี่ยเข้าใจถึงกระบวนการที่อากาศมันจะพาความร้อนออก
อ่า ใช่
ก็เลยก็เลยระมัดระวังในเรื่องของการก่อที่จะไม่ไปปิดช่องอากาศ
ใช่ ใช่
นะคะอันนี้คือถือเรียกเรียกได้ว่าเอ่อใช้ใช้ประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์หลักตรงตามที่คุณวิทยาออกแบบไว้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับคือประเด็นชุดเนี่ยนี่ episode แรกนะคือโมเดลสี่
อืม ค่ะ
นะเราจะมีปัญหาเรื่องความไม่คุ้นเคยการก่อยากนะ
อืม
tolerance ของลิ่ม
ค่ะ
ประสิทธิภาพได้หมดทุกที่เลย
ค่ะ
ได้หมดทุกที่เลยแล้วดีมากเลยนะพอ episode เนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ถึงจุดเปลี่ยนที่เราจะคิดว่าเราต้องทำให้ครบสองอย่างคือหนึ่งเปลี่ยนทั้งเครื่องจักรและเปลี่ยนทั้ง tolerance
อืม
นะให้ tolerance มากขึ้นอีกประมาณครึ่งมิลลิเมตร
ค่ะ
มันก็จะสวมง่ายขึ้นนะครับก็เป็นที่มาของเครื่องรุ่นที่ห้า
ค่ะ เครื่องรุ่นที่ห้า fully automatic
ใช่ ใช่ผลเครื่องรุ่นที่ห้าทีนี้พอมาถึงเครื่องรุ่นที่ห้าเนี่ยไม่ใช่ว่าอิฐเราดีมีคุณภาพมากขึ้น
ค่ะ
อิฐเราดีมีคุณภาพมาก dimension ได้นะครับแล้วก็การเข้าเสียบไม่ต้องใช้ค้อนแล้วนะสวมปลั๊กปลั๊กปลั๊กไปเลยแต่เราเจอ
อืม
reject หนึ่งโปรเจกต์
ค่ะ
นะมีโปรเจกต์นึง
ปฏิเสธไม่ไม่สั่งต่อ
ไม่สั่งต่อใช่มีโครงการหนึ่งที่ในคลิปผมในคลิปนะผมไปอธิบายช่างมีอยู่ในคลิปด้วย
เป็นเพราะว่า ค่ะ
ก็อธิบายแล้วช่างก็เข้าใจเข้าใจนะเอ่อแล้วก็แต่เวลาก่อจริงเนี่ยช่างก็จะทำอีกแบบหนึ่งตามความคิดของตัวเองนะเรื่องของการการบีบกาวซีเมนต์
ตามความ เอาตามอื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 ม
นะเราก็
อาจจะไม่คุ้นไม่คุ้นเคยไม่คุ้นเคย
ไม่คุ้นเคยฮะไม่คุ้นเคยอย่าว่าเรื่องอย่าว่าเรื่องอันนี้โครงโครงการนี้นะนานแล้วนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีลูกค้าที่ลำปางฮะ
ค่ะ
อธิบายช่างอย่างดีช่างก็บอกรู้แล้วรู้แล้วหงายก้อนอิฐยัดปูนเลย
<laughs> ใส่ตรงก้นอิฐเลย
เออเขาเขาบอกว่า
ช่องตรงนั้นเป็นช่องที่เอ่อออกแบบไว้ช่องอากาศ
ไอ้ไอ้บีบ บีบปูนกาวเท่ายาสีฟันเนี่ยไม่แข็งแรงหรอกต้องอย่างนี้
<laughs> ต้องอย่างนี้
เราก็อ่อนใจเลยเราอ่อนใจเลยอ่ะนะ
ค่ะค่ะ
เออเขาเขาคิดความคิดเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะช่างช่างโทษทีเขาเขาทำมานานอ่ะชำนาญแล้วเขาก็คิดว่า
ค่ะ
เคยใส่ปูนเยอะๆโปะโปะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
มันถึงจะแข็งแรง
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นเสียงนะจากลูกค้า
ค่ะรวมถึงผู้ใช้งานจริงด้วยที่เป็นคุณช่าง
ที่ รวมถึงผู้ใช้งานจริงด้วย คือ เราโดน reject โครงการหนึ่งที่ระยองโครงการนั้นเนี่ยก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นบทเรียนของเรานะว่า ทำอย่างไรที่จะให้ ช่างเนี่ยเข้าใจแม้กระทั่งเราไม่ ไม่ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
ช่างผู้ที่ลงมือก่อจริงที่หน้างาน
ใช่ ใช่แม้แต่ช่างเขาจะเปลี่ยนชุดก็ตามเนี่ย
อืม
มันก็จะมีการถ่ายทอดวิธีการเนี่ยให้ให้กันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้ได้ไอเดียอาจารย์ไก่ฮะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ไก่ นะ ก็เราก็รวบรวมปัญหาทั้งหมดเนี่ย นะ
ข้อข้อผิดพลาดที่เจอบ่อย
มาเขียนเป็นรูป อ่าข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆนะแม้กระทั่งมันง่ายแสนง่ายยังไงอ่ะพอคนไปคิด ไปคิดว่าจะให้ง่ายกว่านี้มันกลับเป็นยากกว่านี้
ๆค่ะ
เราก็เลยทำเขาเรียกคู่มือเป็นรูปภาพ
ค่ะ
นะก่อให้ง่ายก่อให้เร็วก่อให้แข็งแรงระบายอากาศที่เอ็นทับหลัง
ใส่หนวดกุ้ง ใส่หนวดกุ้ง
ใส่หนวดกุ้งยังไงง่ายคือทุกอย่างมันง่ายหมดเพราะดูมันเป็นรูปนะไม่ต้องอ่าน
ค่ะค่ะ
คือ บางท่านก็บอกโอ้ยคนงานเขาไม่อ่านเราเออเราเข้าใจเลยเรื่องนี้เขาไม่อ่านเราก็พยายามสื่อ
เราก็เลยเน้นรูป
เน้นรูปฮะเออใช่แล้วก็สื่อ
ค่ะ ก็ติดไปกับพาเลททุกพาเลทเลยค่ะที่ขอนแก่นก็ติดไปกับทุกพาเลท
ทุกพาเลทนะ คือ อิฐชนิดอื่นเนี่ยเวลาเขาไปส่งเนี่ยเขาจะมีแค่กระดาษ คิว ซี ฮะ คิว ซีเช็ค
อ่า
นะว่าอ่าเช็คทั้งหมดอ่าอิฐสมบูรณ์แบบดีมีทั้งหมดกี่ก้อนพาเลทนี้อะไรเงี้ยใครเป็นคนเช็ควันที่เท่าไหร่
ค่ะ อืมอืม อืมอืมอืม
นะ แต่ของเรามีสองกระดาษมีสองแผ่น อีกแผ่นหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะ
คู่มือหนึ่งหน้ากระดาษ
ค่ะ
คู่มือว่าเราจะก่อยังไงนะเราจะก่อยังไงให้ถูกวิธีให้ง่ายให้เร็วนะอันนี้ก็ก็คือก็คือประสบการณ์จาก
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้านี่แหละ นะเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงบ่น
ค่ะค่ะ
แม้กระทั่งถูก reject
คุณช่าง
ถูก reject นะถูก
เออ เออเออ
reject นะครับเราก็ปรับปรุงมาตลอดนะจนจนปัจจุบันนี้จะเห็นว่าทุกพาเลทเราเนี่ยก็จะมีทั้ง
ค่ะ
กระดาษ คิว ซี แล้วก็กระดาษแจ้งวิธีการนะวิธีการ
คู่มือมีทุกพาเลทเลย
นะครับใช่ใช่
เออแสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าอาจารย์ไก่สรุปว่าอย่างนี้ได้ไหมลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ทำบ้านส่วนตัว ของท่านเองกลุ่มหนึ่ง
ใช่
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรร
คือเราเนี่ย เราเราเริ่มอย่างนี้ฮะ เราเริ่มจากหนึ่งเราเป็น nobody อ่ะ
อืมอืม
เราส่วนใหญ่คนที่จะทำเออคือคนที่จะทำเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นบ้านส่วนตัวที่เจ้าของบ้านมีอำนาจตัดสินใจ
ใหม่มาก มีอำนาจตัดสินใจเพราะว่าศึก่ษาศึกษาจากคลิป
ใช ใช่
นะคะ สื่อสื่อในโซเชียลมีเดียซึ่งเป็น TikTok ที่คุณวิทยาทำช่วงแรกๆเลย
ใช่
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้เป็นสื่อช่องทางหลักนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่อ่ะคุณคุณชนหนึ่งห้าถามมาว่าราคาก้อนเท่าไหร่ครับเอ่อราคาเนี่ยสิบถึงสิบสองบาทแล้วแต่โรงงานผลิตนะครับแล้วแต่โรงงานผลิตนะครับก็อยู่จังหวัดไหนอะไรก็ inbox มาได้แล้วเราก็จะส่งเรื่องไปให้โรงงานนั้นๆมือพูดเหมือนมีเยอะพูดเหมือนมีเยอะ
เขาจะมี ค่ะ <laughs> พูดเหมือนเดี๋ยวกำลังทยอยขึ้น <laughs> กำลังทยอยขึ้นค่ะ
เออยังทยอยขึ้นนะนะพูดเหมือนมีเยอะก็ก็มีไม่กี่จังหวัดมีอีสานมีของอาจารย์ไก่เนี่ยเป็นโรงงานแรกของอีสาน
ค่ะที่ที่ขอนแก่นค่ะค่ะ
นะ ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็มีเชียงใหม่เชียงราย
ทางเหนือ ค่ะ
นะระยองกรุงเทพ
เชียงใหม่ ค่ะ
สมุทรปราการเนี่ยสมุทรปราการพรุ่งนี้นับหนึ่งแล้วฮะสมุทรปราการนะ
อ่า โอ้ยินดีด้วยค่ะ
ได้ นะครับสมุทรปราการนี่เริ่มนับหนึ่งนะฮะ
เออ คนที่แถบปริมณฑลนะคะ ก็จะได้ใช้
ใช่ ใช่ใช่
พลังงาน Airflow Box แล้วอ๋อยินดีด้วยนะคะค่ะ
ใช่ นะครับ อ่า ก็ ใกล้ที่ไหนหรือ inbox มาที่ส่วนกลางเราก็ได้นะครับคุณชนหนึ่งห้านะครับโอเคเมื่อกี้มาถึงตรงไหนแล้วนะฮะอ้าลูกค้าแรกๆเรา
ค่ะ เออ ใช่ค่ะ
ลูกค้าแรกๆเราเนี่ยเราได้แต่เจ้าของบ้าน
บ้านบ้านจัดสรรเออบ้านบ้านส่วนตัว
ส่วนตัว
เพราะว่า
ได้ที่เขามีมีอำนาจตัดสินใจเอง
อ่าอ่ารับรู้ข้อมูลแล้วนี่ ศึกษาแล้วนี่
ใช่
สามารถตัดสินใจเองได้เลยนะคะ
ใช่ ถัดมาก็คือเป็นโครงการ
โครงการบ้านจัดสรร อันนี้ก็ทราบจากช่องทางเอ่อสื่อโซเชียลมีเดีย TikTok เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่โครงการที่ เจ้าของก็ต้องมีอำนาจตัดสินใจเอง
อ๋อ เจ้าของจะต้องมีบุคลิกลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นนักนวัตกร
ใช่ ใช่ ใช่เจ้าของต้องต้องมี
เข้าใจได้อย่างรวดเร็วถึง
มีคุณลักษณะพิเศษจริงๆอย่างอย่างอาจารย์ไก่ว่านะ
อ่า ค่ะค่ะ
แล้วก็ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ลักษณะการสร้างโครงการเนี่ยต้องเป็นแบบเขามีทีมของเขาเอง
อ๋อ
อ่าไม่ได้ไม่ได้แบบ
มันจะง่ายในการบริหารจัดการใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ตัด scope ให้ผู้รับเหมาทำ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
อ่าที่เราจะได้โครงการแรกๆเป็นแบบนี้นะฮะคือเจ้าของโครงการเนี่ยมีทีมงานก่อสร้างเองสั่งงานเองมีคนงานมี
ค่ะ
engineer มีโฟร์แมนเองนะฮะที่จะ
ค่ะ
สั่งแล้วก็จัดการได้อย่างเงี้ยเขาจะตัดสินใจได้ง่าย
ค่ะ
นะส่วนใหญ่โครงการเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะ ไปทดสอบหลังแรกก่อน
อืม
เขาก็จะให้เราทดสอบหลังแรกก่อนแหละทุกที่ทุกที่นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังแรกเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามที่เราแจ้งไว้นะเช่น ฉาบแล้วไม่ร้าวไม่ร่อนจริงๆนะไม่มีงานเก็บจริงๆเงี้ยก็
เออ สั่งต่อ
สั่งออเดอร์กันต่อเหมือนกับ
<laughs> สั่งต่อเป็นลูกค้ายาวๆไปเลยคราวนี้
สั่งต่อสั่งต่อสั่งตลอดเลยฮะสั่งตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
นะก็ อันนี้ก็เป็นเป็น feedback ช่วงแรกๆนะช่วงแรกๆนะที่ เป็นโครงการที่ เป็นบ้านส่วนตัวนะครับที่เจ้าของตัดสินใจเองหรือเป็นโครงการที่เจ้าของทำเอง
ค่ะ
ถามว่าพอถึงวันนี้เนี่ย เรามีโครงการที่ ใหญ่แล้วเป็นลักษณะที่เจ้าของไม่ได้ตัดสินใจเองเนี่ย เรามีไหม
มีไหมเออมีไหม
ผมมานั่งนึกนึกเนี่ยเออเรายังไม่มีนะ
แม้แม้แม้กระทั่งขอนแก่นเนี่ยโครงการบ้านจัดสรรก็เป็นท่านเจ้าของโครงการนะคะ
ใช
มันก็ต้องเริ่ม่ต้นจากท่านเจ้าของโครงการไหมคะโดยธรรมชาติ
ใช่แต่แต่บางบางที่เนี่ยคือคืออย่างนี้อย่างถ้าอิฐอิฐที่เขามีอยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ย บางที่เนี่ยบางทีฝ่ายจัดซื้อเขาเขาตัดสินใจได้
อ๋อ
อ่าฝ่ายจัดซื้อตัดสินใจได้นะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของแต่ละที่เนาะ
ใช่ ใช่นะก็ เอาละเรามาเริ่ม feedback ของลักษณะโครงการบ้าง
ค่ะค่ะอ่าโครงการเป็นยังไงโครงการเป็นยังไง
นะ คือ คือบ้านเดี่ยวเนี่ยเวลาเราสร้างไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะไอ ผนังด้านนี้โดนแดดแล้วหลังอื่นแล้วเป็นยังไงกับผนังอิฐชนิดอื่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ไปโครงการเนี่ยเวลาเราไปทดสอบเนี่ย เขาจะมีเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหลังเนี่ย อ่าของเราหลังนี้นะของอิฐอื่นหลังนี้อะไรเงี้ย ขึ้นมาพร้อมกันเลยนะอันเนี้ยเราได้
ค่ะ
ได้ไปการเขาเรียกมีโอกาสทดสอบอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหนือกว่าในทุกมิติฮะ
เหมือนเปรียบเทียบเนาะ อืมเหมือนเปรียบเทียบเลยอืม
ในทุกมิติ นะในทุกมิติใช่เรื่องนี้
เปรียบเปรียบเทียบในสถานการณ์ของการใช้จริงด้วย
ใช้จริงใช้จริงฮะเราวัดอุณหภูมิด้านนอกวัดอุณหภูมิด้านในดูการก่อดูการฉาบดูรอยร้าว
ค่ะ เห็นการดูดซึมน้ำด้วย
อ่าการดูดซึมน้ำด้วยมีคลิปหนึ่งเห็นไหมเรื่องการดูดซึมน้ำใช่
เออเออเออมีเชื้อราขึ้นเลยอ่ะมีอีกชนิดหนึ่งเออเออแต่ของเราไม่มี
ใช่เห็นเห็นชัดเลยเห็นชัดเลยนะว่าการที่
ค่ะ
Airflow Box ดูดซึมน้ำต่ำเนี่ยนะทำให้มันไม่ไม่ไม่ดูดน้ำไม่อมน้ำแล้วไม่เกิดความชื้นไม่เกิดเชื้อรานะครับ
ใช่ค่ะสามารถก่อเป็นผนังห้องน้ำได้เลยนะคะ
นะ ใช่
เพราะฉะนั้นฟังดูอย่างนี้ก็คือไม่มีปัญหาเลยในการที่จะก่อทุกส่วนของบ้านที่เป็นผนัง
ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับคือ
ไม่ไม่ไม่มีข้อ
เราเราคุยเรื่องคุณสมบัติในหลาย session เนาะ
ค่ะใช่
ในเรื่องของว่า Airflow Box เนี่ย มันแข็งแกร่งแข็งแกร่งกว่าอิฐมอญ
อืม ค่ะ
ประหยัดพลังงานมากกว่าอิฐมวลเบา
มากกว่าอิฐมวลเบา
ดูดซึมน้ำต่ำมากกว่าอิฐมวลเบา
ค่ะ
นะต้นทุนต่อตารางเมตรต่ำสุด
ต่ำสุดค่ะ
อันนี้คือคุณสมบัติที่เราเราเปรียบเทียบในเชิงเทคนิคในเชิงการทดสอบ
ค่ะ ก่อง่ายก่อเร็วก่อไวด้วย
นะ ใช่ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
ทีนี้ feedback หลังจากเป็นเครื่องรุ่นห้า ที่จริงอ่ะเครื่องรุ่นห้าเนี่ย เราเพิ่งติดตั้งไปเมื่อเดือนเมษายนตอนแรกเราจะเสร็จเมษายนเนาะ
หมายถึงของที่ที่ระยองแต่ที่
มาเสร็จเอา ที่ระยองใช่ที่ระยองอ๋อเครื่องรุ่นห้าที่อื่นเนี่ยต้องแชร์บ้างสิอย่างนั้นอ่ะ
ที่ระยอง อ๋อของเชียงใหม่ไงที่แรกอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
เชียงใหม่ ใช่มี คุณสกุลชัยนะจากเชียงรายสร้างบ้านเองนะใครไปดูคลิปคุณสกุลชัยได้นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็ก็คือก็คือเอ่อสั่งซื้ออิฐเอ้ยผลิตอิฐเองด้วย
จาก
ไม่ไม่สั่งสั่งซื้อสั่งซื้ออ่ะ
ไม่ไม่สั่งซื้ออิฐจากโรงงานเชียงใหม่
มีบ้านหนึ่งของเชียงรายที่ที่สั่งซื้ออ่าสั่งซื้อจากเชียงใหม่แล้วไปสร้างเออเอาเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ อ่า ใช่ ก็ของคุณสกุลชัยนี่แกแก happy มากนะผมยังไม่เจอตัวจริงๆของแกเลยแต่รับปากกันแล้วว่าผมจะไปเที่ยวบ้านแกนะ
เออเออ เออไปเที่ยวเชียงราย
นะใช่ แกทำเองแกลงคลิปแกบอก ผมไม่ได้นะแกบอกก่อง่ายก่อเร็วแข็งแรงนะอ่าไปดูในคลิปของคุณสกุลชัยนะก็
เออเออ
มีโอกาสแกก็เข้ามาฟังผมโม้ในนี้เหมือนกันนะเออแล้วแกก็เข้ามาอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เคยเคยเจอเคยได้สวัสดีค่ะคุณสกุลชัยนานๆแวะเข้ามา
นะฮะ อ่านะ อันนี้อันนี้ของ
ก็แสดงว่าก็แสดงว่าเป็นคุณลูกค้าที่สั่งซื้ออิฐจากที่เอ่อโรงงานที่เชียงใหม่แล้วไปสร้างบ้านตัวเองที่เชียงราย
อ่า อ่าเรื่องอะไรฮะ อ๋อโอเค อาจารย์ไก่เดี๋ยวผมขอโทษนิดนึงเดี๋ยวพอดีผมมีเหตุเหตุการณ์
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
นิดนิดนิดนึงนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่ะค่ะยังไงดีคะ
ผม ผมอย่างนี้ผมขอประทานโทษนิดนึงพอดีคุณแม่ผมไม่สบาย
ได้ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะอ่า
งั้นงั้นงั้นขออนุญาตเรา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 หยุดไลฟ์ตรงนี้ก่อนไหม
เออขออนุญาต ได้ใช่เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วเดี๋ยวเราเรามาต่อกันวันหลังดีไหมคะ
นะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยว
ค่ะขออนุญาตนะคะทุกท่านนะคะงั้นงั้นงั้นขอลาก่อนเนาะวันนี้เนาะ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ